สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะมีน้องส่งมาถามแม่ขวัญค่ะว่าพี่คะหนูเรียนปฐมวัยค่ะเรียนที่เป็นครูอยู่นะคะแล้วก็อยู่ปี 3 แล้วคราวนี้หนูอยากไปแคนาดาค่ะแล้วก็ไปเรียน Early Childhood Education คำถามของน้องก็คือหนูไม่ต้องไปเรียนได้ไหมคะหนูอยากไปทำงานได้เลยวันนี้แม่ขวัญมีคำตอบมาให้ค่ะ ค่ะก็สำหรับคนที่จะไปทำงาน Early Childhood Education โดยที่เรามีวุฒิเราอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็อยากไปทำงานเลยโดยที่เราอยากที่จะไปเทียบวุฒิเราก็สามารถเข้าไปเทียบวุฒิได้ค่ะวันนี้แม่ขวัญก็เลยมาแชร์ว่าเราเทียบวุฒิยังไง จริงๆแล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยมีเกณฑ์ไม่เหมือนกันวันนี้พาไปดูที่ British Columbia หรือว่า BC นั่นเองนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ขวัญแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ นี่เลย transfer certification มันยุ่งยากหน่อยนะอาจจะไม่ได้ง่ายนะแต่ว่ามีคนเคยทำได้แล้วอาจจะไม่ใช่คนไทยแม่ขวัญยังไม่เคยเห็นคนไทยที่ทำได้แม่ขวัญบอกก่อนว่าแม่ขวัญไม่ได้ทำเหตุผลก็คืออันที่หนึ่งคือแม่ขวัญสอนมัธยมอันที่สองแม่ขวัญไม่ได้เรียน ปฐมวัยมานะคะแม่ขวัญ เรียนปริญญาตรี ที่ไม่ใช่คณะครูด้วยนะเรียนอักษรนะคะหลังจากนั้นก็ไปต่อที่อังกฤษนะคะเป็นปริญญาโทนะคะก็เป็นอักษรเหมือนกันค่ะแล้วก็ค่อยมาเรียนป.บัณฑิตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแม่ขวัญไม่ได้เรียนเกี่ยวกับแบบ Early Childhood เลยหรือว่าปฐมวัยเลยนะคะก็เลยไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับแบบ Early Childhood เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแบบจะเทียบวุฒิมันก็ค่อนข้างยากเนาะก็เลยไปเรียนดีกว่านะคะก็จะได้ความรู้ด้วยนะคะก็เนี่ยแหละก็เลยวันนี้มาแชร์เกี่ยวกับการเทียบวุฒิเทียบวุฒิเนี่ยคือเขามีหลายจังหวัดใช่ไหมเทียบวุฒิทำได้อันที่หนึ่งก็คือเราไม่ได้เรียนในจังหวัดนั้นก็ต้องเทียบวุฒิอันที่สองเราไม่ได้เรียนใน เรียกว่าในประเทศนั้นก็ต้องเทียบวุฒิเหมือนกัน อันที่หนึ่งทำยังไงบ้าง คือต้องไปที่นี่ก่อนเลย prepare application แล้วก็ เขามีอะไรบ้างเราก็ค่อยรวบรวมเอกสาร หลังจากนั้นค่ะเราถึงจะไป complete your application submit application แล้วก็รอแล้วถึงจะรู้ผลนะคะอันนี้ก็คือเป็น process ของเขา เราจะต้อง submit อะไรบ้างจริงๆแล้วอ่ะ เยอะค่อนข้างเยอะอยู่นะ คร่าวๆเลยละการที่จะหาค่อนข้างยากเนี่ยมันไม่ใช่ document นะแต่จะต้องหา reference เนี่ย2คนนะคะที่เป็นคนที่รู้จักเราแล้วก็ทำงานกับเรามาเนี่ยในเว็บไซต์ก่อนแล้วก็ลองไปกรอกข้อมูลนะคะแล้วหลังจากที่จบแล้วเนี่ย ก็สามารถจะเทียบวุฒิได้นะคะ แต่ว่าแม่ขวัญยังไม่การันตีนะว่าหนูจะเทียบวุฒิได้หรือเปล่า หนูต้องลองเข้าไปกรอกดู แล้วก็การตัดสินใจจะเป็นของ คนนั้นๆนะคะที่นั้นๆอีกทีหนึ่งอย่างเช่น BC อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำให้ไปเริ่มจาก BC ก่อนเลย British Columbia ก่อนเลยนะคะ ถ้าทำได้ก็ไม่ต้องเรียน มัน work นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพของ Early Childhood Education ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวเนาะหนูอาจจะมาเป็น nanny ก็ได้นะคะ ก็คือไม่ต้องใช้วุฒิหรือว่า อาจจะมาเป็นในส่วนของ assistant ก็ได้ ก็ไม่ได้ต้องใช้วุฒิอันนี้ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าจะมาแคนาดา pathway ที่เร็วที่สุดเนี่ยก็คือมาในส่วนของ เรียน แต่เราก็รู้ว่าเรียนเนี่ยมันคือต้องใช้เงินเยอะใช่ไหม เพราะว่าเราเรียนเราไม่ได้มาทำงาน การทำงานก็จำกัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามาเรียนยังดียังไง ก็คือถ้าเรามาเรียนเนี่ยเราก็จะได้ฝึกภาษาไปด้วยแล้วเขาก็จะได้มั่นใจว่า เราเนี่ยมีความรู้ 1 2 3 4 5 จาก college นี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าแนะนำเลยนะ ก็คือให้มาเรียน แต่ถ้าใครเทียบวุฒิได้ก็เทียบวุฒิค่ะ หรือถ้าใครสามารถหางานได้จากนอกประเทศ ก็ดีมากเลย แต่ว่าอันเนี้ย ระวังโดนหลอกนะ เพราะว่ามันมีหลาย มันต้องใช้ LMIA ไง แล้วมันก็ต้องผูกติดอยู่กับนายจ้างคนนั้น ถ้าไม่ แบบดีจริงๆเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่รับนะ นอกประเทศ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การมาเรียนก็เป็นใบเบิกทางอันหนึ่งค่ะ ถ้าถามแม่ขวัญว่าจำเป็นต้องมาเรียนไหม คำตอบก็คือไม่จำเป็นจะต้องมาเรียน แต่ สามารถเทียบวุฒิได้ ถ้าหนูเป็นครูอยู่แล้ว หนูสามารถเทียบวุฒิได้เลย ก็ลองเทียบวุฒิดูก็ได้ ถ้าเทียบวุฒิได้ยังไงเล่าให้ฟังแม่ขวัญฟังในคอมเมนต์หน่อยนะ จะได้แชร์แล้วก็เป็นความรู้ให้กับเพื่อนคนอื่นด้วยนะคะ วันนี้แม่ขวัญก็ตอบคำถามแค่นี้ละกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะ แล้วก็มีอะไรก็แชร์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้ว bye bye ค่ะ